แต่ตัวเองมองแล้วมันแปลกอะ
ใช่ปะ
ไลฟ์แล้วไลฟ์ยัง
ใช่เหรอไลฟ์ยัง
ไลฟ์ยัง
ไลฟ์ยัง
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนึง
ไลฟ์แล้วนี่ไงขึ้นแล้ว
อ๋อตรงนี้เอ้ยตรงนี้
โอเค ตรงนี้โอเค
โอเค ตรง
นี่ไง15 วิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเรามา
สวัสดีค่ะ
เราทำอะไรคะเนเน่ เนเน่เราทำอะไร
มาไลฟ์สาระค่ะ
ไลฟ์สาระ
ไลฟ์สาระ
ใช่
ไลฟ์สาระ
ไม่รู้ไม่มี
แชร์แชร์แชร์
อะไร เหลือกันอยู่สองคนเหงาเหงา
แชร์นะคะ
ฝากแชร์
ตอนนี้
ด้วย
น้องไม่ว่างนะคะน้องอีกคนหนึ่ง
ไลฟ์แล้วใช่ค่ะอมรินทร์คุณอมรินทร์สวัสดีค่ะ
ไลฟ์แล้วสวัสดีค่ะ
ไลฟ์แล้ว สวัสดีค่ะมีอะไร <laughs> จะไลฟ์ทำไมตอนนี้
จะไลฟ์ใช่ไหม คือจริงๆอ่ะแน่
เอามาไลฟ์สาระค่ะ
น้องจะไลฟ์ตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะคะแต่ว่า ตอนนี้น้องเข็มไม่ว่างก็เลยมาไลฟ์รอก่อน
ค่ะ มาไลฟ์
ไลฟ์สาระ
ไลฟ์สาระ ไม่รู้จะทำอะไร ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์แบบจริงจังมากๆแบบเข้มข้นมากๆนะคะ ใน เวลาหนึ่งทุ่มตรง
ตอนกี่โมงคะ
หนึ่งทุ่มตรงค่ะทุกคน
ค่ะทาง
เพจ Facebook Idol Paradise นะคะ แล้วก็ Channel YouTube แล้วก็มี เบนซ์อีกคนนึงนะคะ
Idol Paradise
ที่วันนี้ไม่ว่างติดธุระมาไม่ได้ก็เลยมาไลฟ์สาระกันสองคน
ใช่ค่ะ
มาแล้วใช่ค่ะมาแล้วอย่าเพิ่งออกไปนะคะทุกคน
สามารถมาคุยด้วยกันได้นะ พี่
ไม่แน่จัง
เนเน่จัง ใช่แล้วน้องซิมอนบอกว่าเนเน่จังเอง
ไม่แน่จังของจริง สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
Little Neko เดอะเขาวา
เอาอ่านไม่ทัน
อ่านไม่ออก
พี่วรวัฒน์บอกว่าละลายแล้ว
ละลายแล้วเนเน่หรือเปล่าเนเน่หรือเปล่าเนเน่น่ารักหรือเปล่า
ละลายแล้วต้องไปแช่ตู้เย็น ตีหนึ่ง
อุดรธานีร้อนมากหนูคนอุดรนะคะสวัสดีค่ะ
พี่ศักดิ์กลินบอกว่าโอ้ยดู พี่ศักดิ์กลินบอกว่าอุดรธานีร้อนมากนะคะโอ้ยกรุงเทพตอนนี้ก็ร้อนมาก
สวัสดีค่ะ
ร้อนทุกที่ที่เป็นประเทศไทยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ร้อน
สวัสดีค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยน้องพิมมี่
สวัสดีค่ะน้องริมพี่
เอ้ยไม่ว่าให้น้องเขาทำไม
<laughs> รอวันเสาร์ไม่ได้เหรอคะ รอวันเสาร์ก็ได้ดูวันนี้ด้วยก็ได้ค่ะทุกคน
วันนี้มาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ
ดูวันนี้ด้วยก็ได้ยิ่งดี
เจอกันบ่อยๆจะได้จำกันได้
ไม่ได้พูดอะไรสักอย่าง หนูคนอุดรนะคะสวัสดีค่ะ พี่สักกลิน
น่ารักสวยมากค่ะขอบคุณค่ะชมใครก็ไม่รู้ ขอบคุณไปก่อน
ชมเราค่ะเราสวยค่ะมีสาระค่ะ <laughs> สาระมาจากไหนคะ
มีแต่ไร้สาระค่ะตอนนี้
ไม่รู้
หาสาระไม่เจอ
ค่ะวันนี้ก็ไม่มีสาระแต่พรุ่งนี้อาจจะมีสาระนิดนึงก็แบบเล่าเรื่องแบบ ชีวิตของเราอะไรอย่างงี้ว่าเราแบบมาจากไหนนะคะเกิดที่ไหนอยู่ประเทศอะไรนะคะต้องประเทศไทยเนาะ
ประเทศไทยอยากรู้ว่าพวกเรา มีความเป็นมายังไงก็พรุ่งนี้เรามาดูนะคะ
ใช่ค่ะเป็นประวัติศาสตร์ค่ะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์
อยู่เกิดประวัติศาสตร์ด้วย
<laughs> มีสาระต้องอ่านหนังสือให้ฟังนะ
ไปดีกว่าบายโอ้ยพี่อมรินทร์อย่าเพิ่งไปอยู่คุยกับพวกหนูกัน
ไปดีกว่า <laughs> กลับมาค่ะกลับมา
กลับมาก่อนค่ะ
มาเซอร์ไพรส์
มาเซอร์ไพรส์มากแม่ เซอร์ไพรส์จริง
ก็แบบงงๆ เป็นพยาบาลได้อยู่ใกล้หมอเป็นอะไรหนอได้อยู่ใกล้เธอ
โอ้โห เป็นแฟนคลับ Idol Paradise ก็ได้อยู่ใกล้ๆนะคะ
ใช่ค่ะ คนร้อนเว้าอีสานหน่อยเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เว้าอีหยัง
สวัสดีค่ะสอนภาษาอีสานหน่อย
เว้าบ่เป็น เว้าอีสานบ่เป็นค่ะ
ว่าอีสานว่าเป็นค่ะ
<laughs> เว้าบ่เป็นอีหลีเด้อ ทำไมหน้าเหมือนกัน <laughs> เราหน้าเหมือนกันอะเน่
จริงๆจริงๆเป็นพี่น้องกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นฝาแฝดเป็นพี่น้องกัน
จริง แต่ว่าแบบไม่ค่อยอยากบอกใครว่าแบบ
ใช่
เกิดพร้อมกัน
จริงๆเป็นความลับเลยนะเนี่ย เป็นพี่น้องกัน
อืม
พี่น้องต่างพ่อต่างแม่
ต่างพ่อต่างแม่ สาระต่อใจ
แต่ละ
ขอบคุณค่ะ MMM 859ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยก็มีสาระอยากเห็นคนร้องเพลง
พี่ อยากต้องมาดูพรุ่งนี้นะ
เอาสักเพลงบ้างเน่
อยากเห็นร้องเพลงต้องมาดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้เวลา 1 ทุ่มตรงนะคะ
โอ้ใช่ เก็บไว้พรุ่งนี้ดีกว่า
เก็บไว้ดูพรุ่งนี้
ขายของนิดนึงขาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีคน
โปรโมท พรุ่งนี้แบบมีแบบโอเปร่ามีทุกอย่างให้ทุกคนได้ฟังค่ะหมอลำก็มีนะคะ
อยากดูต้อง มีแบบโซโล่ ไม่อยากบอก
อายก็ฮักเจ้าเด้อฮักคือกันจ้า แต่ฮักแท้เว้าอีสานเลยนะเป็นคนอุดรค่ะ <laughs> เว้าอีสานบ่เป็นเลย เว้าได้นิดหน่อย A little bit ค่ะ เป็นพี่น้องที่พลาดพรากจากกันมานานใช่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
จากกันมานานมาเจอกัน ที่รายการนี้
ใช่
น้ำตาจะไหล
เจอกันบนออดิชั่นเลย
น้ำตาไหลเลยอะ ซึ้งมาก เฮ้ยงงทำไมคนนี้หน้าเหมือนเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยแบบทำความรู้จักกันสนิทกันเลยหลังจากวันนั้น
อืม เมา ช่วงนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้ก็กินเยอะใช่ไหมเนเน่ นอนแล้วก็กินใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะตั้งแต่กักตัว นอนกินนอน
ทำอะไรกันทำอะไรบ้างอะช่วงนี้เนเน่แอบเห็นไปไลฟ์เราก็เข้าไปดูนะเธอร้องเพลง
จริงเปล่า
อืม
ก็ตื่นมาก็เย็นแล้วก็เลย
<laughs>
ไม่ได้ทำอะไร
เกิน
ลิลลี่ทำอะไรบ้าง
ตื่นมาก็เย็นแล้วเออ
ถูกต้อง
ตื่นมาก็กินแล้วก็นอนต่อ ดูซีรีส์แล้วก็นอนต่อ
ดูซีรีส์เรื่องอะไรช่วงนี้มีซีรีส์อะไรแบบ <laughs> ซีรีส์อะไร
นี่ไง The King ไง The King แล้วก็ซีรีส์เรื่องใหม่ที่คิมซูฮยอนแสดงอะที่กำลังเป็นเทรนด์ตอนเนี้ยแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูเลย
เป็นติ่งด้วยใช่ไหม
คน เราเหรอ
ใช่
โหเป็นเซ เป็นแบบติ่งที่สุดในโลกเป็นสาวเกาหลี Korean Girls
สาวเกาหลี
อืม
โอเค
อยู่เป็นสาวอะไรอะ
เป็นสาวไทยแต่ว่ามีแฟนเป็นคนเกาหลี
โอ้
เหนือปะ
Wonderable สุด
มาเหนือ
Wonderable สุด อย่าลืมติดตามพวกเราทั้ง3คนนะคะพรุ่งนี้ตอน
แน่นอน 1 ทุ่มตรงนะคะทางเพจ Facebook และ YouTube Idol Paradise Official น่าจะสงสัยว่าทำไมวันนี้มากันแค่2คนไหนบอกว่ามี3คน
ค่ะตอนนี้เขาติด BTS อยู่นะคะตอนนี้เบนซ์อยู่บน BTS นะคะทุกคน
เน็ตแย่มากนะ
ไม่ว่างค่ะใช่ค่ะ มีธุระนะคะเพราะว่าคิวเยอะนะคะอีเวนต์เยอะคนนั้นฮอตมาก ต้องมารอติดตามนะคะว่าอีกคนหนึ่งคือใคร
มันเป็น เน็ตไอดอล
มีคนอีสานไหมคะขอเสียงหน่อย
เย้ เอาไหม
สกลนครจ้าว้าวสกลนครใกล้ๆอุดรนะคะหนูอยู่อุดร สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าอันนั้นเหนือ
<laughs>
FC แน่ขอบคุณค่ะน้องชนิตาพูดนะคะ
FC เนเน่จังค่ะ ชอบวงไอดอล ไหนมั่งครับชอบวงไอดอลไหนมั่งถ้าเป็นวงผู้หญิงเหรอเนเน่ชอบอะไร
เน่เน่เหรอ
ทไวท์ แบ็คพิงค์
เน่เน่ก็ฟังเน่เน่ก็ฟังเพลงของหลายวงนะ วงผู้หญิง
ส่วนที่ชอบไอยูนะคะทุกคน
แต่ส่วนใหญ่ถ้า อันนี้เป็นนักร้องเดี่ยวถ้าสมมติชอบจริงๆก็เป็นไอดอลผู้ชาย
<laughs> ใช่ค่ะพวกเรามันสายนี้ NCT ค่ะติ่งบังทันครับ บังทันซูนนันค่ะ น้องคนนี้อยู่ด้วยกันนี่นะ
โอ้ยใช่
น้องอยู่อันดับของ
น้องน้องเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
ใช่
ฝากติดตามด้วยนะคะ
กว่าจะเนจุกจิกิจันเน มามิจ้ายโสธรเด้อจ้า
ดีจ้า
สวัสดีค่ะ คนอุดรเด้อ
จริงๆวันนี้เราใส่ผ้าคลุมมีหัวกันด้วยนะเนี่ย
คุยอะไรกันดี จ้าเราทำหมด
สวัสดีเนเน่สวัสดีค่ะพี่ฟิล์มใส่หมวกใส่หมวกจริงๆวันนี้เรา
สวัสดีค่ะ
เอย คือหมวกเนี่ยใหญ่มาก
เรามี prop แบบไม่ได้นัดกันมาแต่ว่าแบบอยู่ดีๆก็มีเฉยเลย
ใช่มีเหมือนกัน
พี่เนเน่ทำอะไรแฟนคลับถาม
พี่เนเน่ทำอะไรพี่เนเน่มานั่ง ไลฟ์อยู่นะคะน้องกึมกึม โอ้ย โทษโทษโทษ
สงขลาปัตตาน
หมวกใหญ่กว่าหัวี
ฮัมสมิดา
สัปดาห์
안녕하세요
เดียว
<laughs> ไม่ได้นัดด้วยนะ
ไม่ได้นัด
มากันเองแบบไม่ได้นัดหมาย เรียนชั้นไหนที่ไหนบ้างเนเน่เรียนไหนคะ
เนเน่เรียนชั้น11ค่ะตอนนี้
ผ่านผ่าน
ขึ้นปี2ค่ะขึ้นปี2ค่ะ
ลิลลี่กำลังจะเข้ามหาลัยปีหน้าค่ะเนเน่เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ
ค่ะเราไปบ่อยค่ะแถวนั้นชอบไปบ้านก้ามปูอโศก
ไปมาหาด้วย ที่หลังมาหากันบ้างนะคะ
ทักไปเลย โทรมามาเดี๋ยวนี้เนเน่มาเดี๋ยวนี้ ไม่มาจะโกรธงอน
เนเน่ไหวไหมคะ
เนเน่ไหวไหม
<laughs> เหมือนจะไม่ค่อยไหวนะคะตอนนี้
<laughs> เนเน่เมาค่ะเมาอากาศ
เนเน่บอก หนาวหนาว
น่ารักจนใจละลายเลยจ้า ขอบคุณค่ะชมเนเน่ได้เลย
ใช่ โตเนโกะ น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พานัชพร
อยากเจอเนเน่แล้วค่ะพรุ่งนี้นะคะที่เพจ
ไปเจอเนเน่แล้ว
Facebook และ YouTube Idol Paradise Official ตอน ทุ่ม 1นะคะนี่ก็คือโปรโมทแบบไม่หยุดเลย
อืม
ไม่หยุดหย่อน
เราต้องโปรโมทนะคะเราขายของนิดนึงอากาศร้อนนะครับเอาไหมเดี๋ยวเป็นแฟนให้ Oh my god
โอ้โหตอนนี้เน่หนาว
<laughs> หนาวนะคะเปิดแอร์
เปิดแอร์แล้วหนาวมาก
เป็นแฟนคลับพวกเราค่ะ
ค่ะ <laughs>
น้องเนเน่อยากเจอ
อยากเจอจังสามารถ จัดแฟนมีตเลยดีไหมเนี่ยตอนนี้
<laughs> เดี๋ยวเราไปเราซื้อบัตรไปงานจับมือ
เดี๋ยวจัดแฟนมีตเลยนะคะ โอเคมี1 คนแล้วมา
งานจับมือเนเน่
จับมือกันได้ อยากให้มีงาน handshake จังเลยโอ้โห
Handshake
จะมีคนมาไหมเนี่ยงาน
เช็คทิปได้ไหมคะ
handshake เนี่ย
Handshake ทิปได้ไหม
<laughs> แอบไปส่องพี่เน่ไลฟ์อุ้ยทุกคนส่องเน่ไลฟ์หมดเลยนะเนี่ยส่องไลฟ์ที่ไหน
อืมใช่เรายังส่องเลยอ่ะย้ำบุ้ม เออ จะไปแล้วพวกเราจะไปแล้วอ่ะ
โอ้อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวเอง เนเน่สวยมากเป็นดารา <laughs> จริงเหรอน้องคิวเนเน่เป็นดาราเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
อย่าเพิ่งรีบไปพวกเราจะต้องรอดูพรุ่งนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งรีบไป อยากคุยกันมากกว่านี้ดี ถ้าอยากคุยกันมากกว่านี้พรุ่งนี้นะคะ ทุ่ม 1นะคะ
พรุ่งนี้1 ทุ่มตรง
ไม่ไหวก็ไม่
วันเสาร์พรุ่งนี้1 ทุ่มตรงนะคะไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วก็ Channel YouTube นะคะทุกคนอย่าลืมเข้ามาดูพวกเรานะคะ3คนรวมเบนด้วยนะคะที่ติดภารกิจเพราะว่าอีเวนต์เยอะมากไม่ไหวแล้วนะคะ
เอานะคะเนเน่กับพี่ว่างก็เลย
ก็
ตามนี้
เน่โปรโมทตัวเองสิ
ค่ะ เนเน่นะคะ GI 0931นะคะ สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่ IG เนเน่ธนิดานะคะ
ค่ะลิลลี่ก็ BLYN_1026 นะคะ IG หรือว่าเข้าไปดูในเพจเข้าไปดูใน IG Idol Paradise ได้นะคะมีแท็กรูปลิลลี่อยู่นะคะก็เข้าไปกดติดตามได้นะคะตอนนี้ผู้ติดตามน้อยมากค่ะ
ไม่ต่างเลยค่ะ จะติดตามน้องเนเน่ตลอดเลยครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องศาสิการนะคะ พี่เน่น่ารักมาก โอ้โห ขอบคุณค่ะ ทุกคนคะ พรุ่งนี้มาเจอกันด้วยนะคะ มาคุยกันแบบนี้
อยากเป็น Idol Paradise <laughs> เพื่อนไหนเน่ปะเนี่ย เพื่อนแน่เลย
รู้ด้วย ก็คือที่เข้ามานี่หน้าม้าหมดเลยนะ ไม่ใช่อะไร ที่เข้ามาพิมพ์นี่คือหน้าม้าหมดเลย
มาเรามาโพสท่า bye bye ทุกคนลองพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ฟัง
ลองเพลงให้ฟัง พรุ่งนี้
ร้องแบบ
โอเคน้องสุภวิทย์พรุ่งนี้นะคะ อยากฟังว่าเราจะร้อง
อย่าลืมนะคะ
เพลงอะไรต้องพรุ่งนี้มาดู
ฝนตกบ่อยเราสุขภาพ ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คำซามิดาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หนูพูดอีสานไม่ค่อยเก่งแต่เป็นคนอีสานนะคะ มาเรามาโพสท่ากัน3ท่าก่อนจากทุกคนไปดีกว่า เน่ๆก่อนเลย แชะแชะแชะ
พร้อมกันดิ
โอเค1 2 3
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ยไม่มีมือหนึ่งสองสาม
โอเค บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะชาวอุดรชาวอีสานชาวภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้เจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย